นี่นะครับ โรงแรม ที่ถ่ายแบบ 360 องศาเลยนะครับ เป็นโรงแรมเก่าครับ แต่เขามารีโนเวท
เนี่ยคำว่าโฮสเทล
ก็ตอนนี้มากักตัว
แล้วทีนี้แล้วเขา
State Quarantine นะครับ
food in hostel ที่ refund ได้
วันที่ 12 Abortion Bus ถึงจะถึง 10 คนแรกถึงจะได้เดินทางครับ เพื่อไปขึ้นบัสก็อาหารยังไม่มี Facility ยังไม่พร้อมไฟยังไม่มาก็ต้องไป จัดการกันนะครับ ชุดแรกที่ไป ตกงานมา 4 เดือน ได้กลับมาทำงาน ก็ถือว่าโอเคครับ Positive thinking เราพยายามเก็บตังค์กันไว้ครับ มีอะไรขึ้นมาก็ จะได้ไม่ลำบาก